ปิดเรื่องมาในคืนนี้แบรนด์ก็ฝันร้ายถึงสงครามที่เขาเคยไปร่วมรบภาพสาวน้อยผู้น่ารักที่ต้องตายยังติดตาเขามาจนถึงทุกวันนี้แบรดสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็พบว่าเป็ดน้อยเดลิเวอรี่นั้นได้แต่งตัวเตรียมกลับบ้านแล้วซึ่งนั่นทำให้แบรนด์รู้สึกโดดเดี่ยวมากโดยความที่ไม่อยากอยู่คนเดียวเขาจึงขอให้เธออยู่ค้างคืนกับเขาแต่เธอกลับปฏิเสธโดยความที่แบรนด์นั้นบาดเจ็บจากสงครามร่างกายยังไม่ฟื้นตัวดีบวกกับเขามีพฤติกรรมที่ทำร้ายเพื่อนทหารที่ไปรบด้วยกันเนื่องจากเพื่อนทหารต้องทำตามคำสั่งเบื้องบนให้สังหารชาวยิวที่เป็นเด็กและผู้หญิงทั้งหมดหลังจากศาลทหารให้อภัยแบรนด์แล้วเขาก็ได้ถูกมอบหมายให้ไปอารักขาไคเซอร์ซึ่งแบรนด์ก็ไม่ค่อยพอใจนักที่ได้รับงานเบาๆแบบนี้เพราะเขาชอบที่จะออกไปรบมากกว่าพอไปถึงคฤหาสน์ของไคเซอร์แบรนด์ก็ได้แนะนำตัวกับซิการองครักษ์ประจำตัวของไคเซอร์ในขณะที่ทั้งสองพูดคุยกันมีเอกาก็ได้รีบวิ่งมาแอบฟังด้วยความตั้งใจทางด้านเจ้าหญิงเฮอร์ไมน์ภรรยาของไคเซอร์ก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ฮิลเลอร์หัวหน้าหน่วย SS ได้ส่งคนมาอารักขาเพราะเธอหวังอย่างยิ่งว่าไคเซอร์จะได้กลับไปเบอร์ลินเพื่อขึ้นครองราชย์อีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าไคเซอร์นั้นไม่ค่อยไว้ใจกลุ่ม SS สักเท่าไหร่จากนั้นแบรนด์ก็ได้ย้ายข้าวของไปตั้งฐานทัพอยู่ไม่ไกลจากคฤหาสน์ของไคเซอร์แล้วดีทริสนักสืบที่ทำงานในหน่วย SS ก็ได้แวะมาหาแบรนด์เพื่อเตือนเขาเรื่องสายลับอังกฤษ2คนที่ได้แอบแฝงตัวเข้ามาอยู่ในเมืองนี้เนื่องจากทีมของสายสืบได้จับสัญญาณวิทยุของอังกฤษได้แต่ก็ยังไม่สามารถระบุพิกัดได้เพราะมีเครื่องจับสัญญาณแค่ตัวเดียวคาดว่าเร็วๆนี้คงได้พิกัดถ้าเครื่องจับสัญญาณอีกเครื่องมาช่วยและสายสืบยังสั่งให้แบรนด์คอยจับตาดูพฤติกรรมของไคเซอร์ว่าเขามีท่าทีต่อต้านนาซีหรือไม่ด้วยความที่เอมิกะช่างพูดช่างเจรจาทำให้ไคเซอร์โปรดปรานเธอเป็นพิเศษและไม่ว่าแม้แต่คำเดียวถึงแม้ว่าเธอจะทำอะไรผิดผิดถูกๆหลายอย่างไคเซอร์ก็ได้สั่งให้เอมิกะไปบอกให้แบรนด์มาร่วมทานอาหารเย็นด้วยกันซึ่งเอมิกะก็เข้าไปบอกถึงในห้องดูเหมือนว่าทั้งสองจะใจตรงกันแบรนด์ได้สั่งให้มิเอกะถอดเสื้อแล้วจากนั้นทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันแต่ยังไม่ทันถึงไหนแบรนด์ก็เกิดเจ็บแผลเขาจึงต้องหยุดกลางคันทำให้เอมิกะเดินออกมาจากห้องของแบรนด์ด้วยความอารมณ์เสียพอแบรนด์มาถึงคฤหาสน์ของไคเซอร์ชิกะก็ได้บอกกับแบรนด์ถึงข้อห้ามทำและเรื่องที่ห้ามพูดในระหว่างที่ร่วมทานอาหารแต่การร่วมทานอาหารก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะแบรนด์ดันไปพูดถึงเมืองเมืองหนึ่งที่ไคเซอร์เคยไปรบและแพ้สมัยที่เขายังครองราชย์อยู่เขาก็เลยโมโหทุบโต๊ะก่อนที่จะตัดพ้อแล้วลุกเดินออกจากโต๊ะอาหารเลยทำให้วงแตกต่างคนต่างต้องแยกย้ายแบรนด์กลับมาถึงห้องก็ต้องตกใจเพราะเขาเจอมิเอกะรอเขาอยู่แล้วเธอสั่งให้แบรนด์ถอดเสื้อผ้าเผยให้เห็นไส้เดือนพยองเดชที่พร้อมจะเผด็จศึกของแบรนด์และมิเอกะก็จัดการไส้เดือนพยองเดชด้วยลีลาที่เร่าร้อนของเธอจนอยู่หมัดนี่มันคืนโหดเป็ดน้อยพยองเหี้ยม ชัดๆหลังจากเสร็จภารกิจแบรนด์ก็ได้ขอให้เธออยู่ค้างคืนกับเขาแต่เธอก็ไม่ตอบอะไรแล้วก็เดินออกไปทันทีเช้าวันต่อมาโดยความที่ตอนนี้สายสืบยังระบุที่อยู่ของสายลับอังกฤษไม่ได้เลยสั่งให้แบรนด์นั้นย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของไคเซอร์เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกลอบสังหารจากนั้นไคเซอร์ก็ไปให้อาหารเป็ดและมิเอกะก็ได้เอาอาหารเป็ดมาเพิ่มให้ไคเซอร์ซึ่งไคเซอร์ก็ได้ชวนมิเอกะคุยและให้อาหารเป็ดไปด้วยกันในทันใดนั้นแบรนด์ก็มาถึงพอดีไคเซอร์ก็เลยให้เธอพาแบรนด์ไปดูห้องพักซึ่งก็ทำให้ทั้งสองได้มีโอกาสคุยกันแต่มิเอกะก็เตือนแบรนด์ว่าการที่สาวใช้แอบจัดนัดกระชับมิตรกับนายทหารเป็นสิ่งที่ผิดแต่ห้องของเธออยู่ตรงข้ามบันไดห้องสุดท้ายขวามือนะแบรนด์ที่ได้ฟังก็ยิ้มกรุ้มกริ่มมิเอกะเธอมันร้ายจากนั้นแบรนด์ก็ได้ไปพบสายสืบที่หน้าคฤหาสน์ซึ่งสายสืบก็มองมิเอกะตาเป็นมันแต่ด้วยความที่แบรนด์นั้นห่วงก็เลยเตือนสายสืบว่าเรื่องชู้สาวเป็นสิ่งที่ต้องห้ามก่อนที่เขาจะเดินจากไปเพื่อตามหามิเอกะแล้วแบรนด์ก็บังเอิญไปเจอกับไคเซอร์ที่กำลังผ่าฟืนอยู่ในป่าไม่ไกลแบรนด์ก็เลยอ้างว่าเขามาแถวนี้เพราะเป็นห่วงไคเซอร์ซึ่งไคเซอร์ก็รู้สึกดีที่มีคนคอยห่วงใยเขาทางด้านมิเอกะก็ได้ไปจ่ายตลาดซื้อของสดเธอก็แวะพบกับชายคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นสายลับอังกฤษใช่แล้วมิเอกะได้สูญเสียสามีกับลูกก็เพราะทหารของนาซีเธอจึงอาสามาเป็นสายลับให้กับอังกฤษเพื่อแก้แค้นหลังจากเธอได้อัปเดตสถานการณ์ในคฤหาสน์ให้ชายคนนั้นฟังเรียบร้อยแล้วมิเอกะก็รีบเดินทางกลับไปที่คฤหาสน์พอกลับมาถึงห้องมิเอกะก็รีบเอาปืนและวิทยุสื่อสารไปซ่อนทันใดนั้นหัวหน้าแม่บ้านก็กดกิ่งเรียกมิเอกะก็ต้องไปและเธอก็บังเอิญเจอกับแบรนด์ที่มารอเธออยู่หน้าห้องซึ่งเขาต้องการมาเตือนเธอว่าถ้าสายสืบเพื่อนของเขามายุ่งเมื่อไหร่ให้บอกเขาจะจัดการให้ซึ่งมิเอกะก็พอจะมองออกว่าแบรนด์นั้นหึงไม่อยากให้ชายอื่นมายุ่งกับเธอหลังจากทานอาหารเสร็จแบรนด์ไคเซอร์และซิกาก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์กับของสะสมของไคเซอร์จากนั้นซิกาก็ได้พาแบรนด์ไปดูชุดราชการที่ไคเซอร์สะสมซิกาก็ได้ถามถึงเรื่องความคืบหน้าการตามตัวสายลับอังกฤษซึ่งแบรนด์ก็บอกว่าตอนนี้กำลังรอเครื่องจับสัญญาณอีกตัวซึ่งในขณะที่คุยกันนั้นมิเอกะก็อยู่ด้วยและได้ยินข้อมูลทุกอย่างทางด้านของทีมสายสืบก็ได้เครื่องจับสัญญาณอีกตัวมาแล้วและกำลังเร่งหาพิกัดในเวลาเดียวกันแบรนด์ก็ไปรอมิเอกะที่ห้องแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่มแล้วสุดท้ายก็ดื้อดื่มกันหลังจากเสร็จภารกิจทั้งสองก็นอนคุยกันจนแบรนด์เผลอหลับไปและเขาสะดุ้งตื่นขึ้นจากฝันร้ายโดยความที่มิเอกะอยากรู้ก็เลยถามเรื่องความฝันซึ่งแบรนด์ก็ได้เล่าว่าเขาไม่อาจช่วยเด็กหญิงคนนั้นได้ในสงครามซึ่งทุกวันนี้เขาก็ยังเสียใจอยู่มิเอกะได้ลูบไปที่แผลของแบรนด์แล้วก็ถามว่าเพราะบาดแผลนี้เลยทำให้คุณถูกส่งมาที่นี่แทนที่จะไปเป็นทหารประจำการด่านหน้าใช่ไหมซึ่งแบรนด์ก็ตอบว่าการมาประจำการที่นี่ไม่ได้แย่เสมอไปเพราะว่าเขาได้เจอกับมิเอกะนี่อาจจะถูกลิขิตไว้แล้วก็ได้มิเอกะก็ได้เปิดเผยกับแบรนด์ว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นชาวยิวซึ่งแบรนด์ก็ไม่ได้ประหลาดใจและบอกว่าเขาไม่สนใจ ว่ามิเอกะจะเป็นอะไรเพราะเขารักเธอแบรนก็เตือนมิเอกะว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครอีกเป็นอันขาดเช้าวันต่อมาแบรนก็รีบแต่งตัวเพื่อไปพบกับสายสืบและก็ไม่ลืมที่จะหยิบซองบุหรี่บนโต๊ะหัวนอนไปด้วยแต่ก็ต้องแปลกใจเพราะว่าซองบุหรี่มีคราบเขม่าวดินปืนติดมาด้วยแต่เขาก็ได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้คนเดียวสายสืบก็สั่งให้แบรนด์เอา list รายชื่อของคนในบ้านมาทั้งหมดและห้ามบอกเรื่องนี้เด็ดขาดว่าจะมีการเข้าค้นคฤหาสน์ของไคเซอร์ก่อนที่ฮิลเลอร์จะเดินทางมาพบไคเซอร์เพื่อความปลอดภัยทางด้านของภรรยาไคเซอร์ก็ตื่นเต้นดีใจเพราะได้รับโทรเลขมาว่าฮิลเลอร์จะเดินทางมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องข้อตกลงเพราะเธอหวังที่จะให้สามีกลับไปครองราชย์อีกครั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวเยอรมันโดยมีนาซีคอยสนับสนุนจากนั้นแบรนก็ได้แอบกระซิบบอกกับซิการ์ดว่าสายสืบจะมาค้นที่นี่เร็วๆนี้ก่อนที่ฮิลเลอร์จะมาแต่แบรนก็ย้ำว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดวันต่อมาก็ได้มีทหารมากมายเข้ามาค้นในคฤหาสน์ซึ่งนั่นก็ทำให้ไคเซอร์ไม่พอใจแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เขาเลยไปให้อาหารเป็ดเพื่อคลายเครียดพวกทหารก็ค้นจนทั่วก็ไม่เจออะไรผิดปกตินั่นเป็นเพราะว่าแบรนเป็นคนเข้าไปค้นในห้องของมิเอกะเองแต่แบรนก็ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้กับมิเอกะแต่อย่างใดมิเอกะเข้าใจว่าปืนที่เธอซ่อนไว้ไม่มีใครเห็นก็เลยโล่งอกและรีบกลับไปบอกเพื่อนสายลับเรื่องการมาของฮิลเลอร์และเธอก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะลงมือฆ่าฮิลเลอร์แล้วในขณะที่ทั้งสองคุยกันหารู้ไหมว่าแบรนด์กำลังแอบดูอยู่ในคืนนี้ทางสายลับก็สามารถระบุพิกัดของสายลับอังกฤษได้แล้วและก็บุกไปจับทันทีทำให้มิเอกะเหลือตัวคนเดียวที่จะต้องทำภารกิจนี้ทางด้านของมิเอกะก็ได้ไปหาแบรนด์ที่ห้องแล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื่มกันจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเพราะนี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่มิเอกะจะได้อยู่กับแบรนด์แบรนด์ก็ได้เอ่ยปากขอมิเอกะแต่งงานซึ่งมิเอกะก็เงียบไม่ตอบพร้อมกับบอกว่าแบรนด์ไม่มีทางที่จะปกป้องเธอได้ทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตูในที่สุดทั้งสองก็ถูกภรรยาของไคเซอร์จับได้เรื่องนี้ก็เลยเดือดร้อนไปถึงไคเซอร์ที่จะต้องมาเคลียร์ซึ่งไคเซอร์ก็ใจดีมากไม่เอาผิดทั้งสองและเตือนว่าคราวหน้าอย่าให้โดนจับได้อีกล่ะและแล้วก็ใกล้ถึงเวลาที่ฮิลเลอร์จะเดินทางมาถึงทุกคนในคฤหาสน์ตื่นเต้นมากๆโดยเฉพาะภรรยาของไคเซอร์เธอเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมอย่างเป๊ะแล้วทุกคนก็ออกมาต้อนรับที่หน้าบ้านและภรรยาของไคเซอร์ก็ได้กล่าวต้อนรับฮิลเลอร์อย่างเป็นทางการหลังจากต้อนรับเสร็จแบรนก็ได้ลากมิเอกะไปคุยส่วนตัวและบอกว่าเพื่อนสายลับของเธอได้ถูกจับไปแล้วไม่นานก็จะสาวมาถึงตัวมิเอกะแบรนจึงได้แนะนำให้เธอหนีไปตอนที่ยังมีโอกาสใช่แล้วถึงแม้แบรนจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแต่เขาก็ยังรักและอยากปกป้องเธอถึงแม้นี่จะเป็นการทรยศประเทศก็ตามแต่มิเอกะก็ยืนยันว่าจะฆ่าฮิลเลอร์ให้ได้ซึ่งแบนก็ลำบากใจมากเพราะต่างคนต่างก็มีอุดมการณ์ของตัวเองในขณะที่ฮิลเลอร์กำลังจะดื้อดื้อดื่มกับเป็ดน้อยในห้องรับรองภรรยาไคเซอร์ก็ได้เอาเงินก้อนหนึ่งมาให้กับเขาเพื่อเป็นของขวัญซึ่งเธอก็คาดหวังว่าจะได้ใจฮิลเลอร์ให้ช่วยไคเซอร์มาครองราชย์อีกครั้งหลังจากเจรจากันจบไคเซอร์กับภรรยาก็ดีใจที่ทางนาซีได้ยื่นข้อเสนอให้กลับไปครองราชย์ที่เบอร์ลินซึ่งหารู้ไหมว่ามันเป็นเพียงคำโกหกเพื่อทำให้พวกเขาตายใจ ซิกาดก็ได้แสดงความยินดีกับเจ้านายของตน หลังจากนั้นพวกเขาก็ดินเนอร์เลี้ยงฉลองกัน ก่อนที่จะส่งฮิลเลอร์ขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับ ดูเหมือนว่ามิเอกะจะไม่มีโอกาสลงมือเลย เธอก็เลยต้องเลิกล้มภารกิจ แล้วแบรนด์ก็ได้บอกความจริงกับซิกาดว่าข้อเสนอของฮิลเลอร์นั้นเป็นกลลวง เขาหวังว่าซิกาดจะสามารถหาทางปกป้องไคเซอร์ได้ในฐานะองครักษ์ซึ่งซิกาดก็ซาบซึ้งอย่างมากในความหวังดีของแบรนด์ทางด้านของมิเอกะก็ได้เก็บข้าวของเตรียมหนี ซึ่งก่อนที่เธอจะหนีไป เธอก็ได้บอกความจริงกับไคเซอร์เรื่องที่เธอเป็นสายลับอังกฤษ และเธอก็ได้บอกข้อเสนอที่อังกฤษจะให้ที่ลี้ภัยกับไคเซอร์หลังจากจบสงคราม ซึ่งอังกฤษก็จะให้ไคเซอร์ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เหมือนเดิม แต่ยังไม่ทันได้ตกลงอะไร ไคเซอร์ก็เกิดอาการเป็นลม มิเอกะก็ร้องเรียกให้คนมาช่วย ซึ่งแบนก็ตกใจที่มิเอกะยังไม่หนีไป สักพักก็มีโทรศัพท์จากสายสืบแจ้งมาว่า ตอนนี้สายสืบผู้หญิงได้แอบแฝงตัวอยู่ในคฤหาสน์ให้แบนรีบจับตัวเธอไว้ เมื่อเป็นเช่นนั้นมิเอกะก็เล็งกระบอกปืนไปที่แบรนด์แบรนก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเขาจะช่วยเธอเอง จากนั้นแบรนก็สั่งการให้ทหารปิดคฤหาสน์หลังจากที่มิเอกะหนีออกไปแล้ว เขาก็ได้พาไคเซอร์ไปที่โรงพยาบาล ซึ่งแบรนก็ห้ามไม่ให้ภรรยาไคเซอร์ไปด้วย และบอกให้เธอรออยู่ที่บ้าน จากนั้นแบรนก็ขับรถออกไป และแวะรับมิเอกะกลางทาง แต่ทว่าตรงหน้าประตูทางออกก็เจอกับสายสืบเฝ้าอยู่ สายสืบก็ต้องการจะค้นรถที่แบรนขับมา แบรนก็เลยตัดสินใจยิงสายสืบและทหารอีก2นายทิ้ง และโบยให้เป็นความผิดว่าสายลับอังกฤษเป็นคนทำก่อนที่จะหนีไป เพราะว่ามันไม่มีพยานในที่เกิดเหตุเลย ทางด้านของมิเอกะก็คิดว่าจะถูกจับได้ เลยเตรียมตัวจะกลืนไซยาไนด์แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้กลืน เพราะเหตุการณ์มันสงบลงก่อน เธอจึงคายมันออกมา และไคเซอร์ก็มองมิเอกะด้วยความเห็นใจ จากนั้นแบรนก็จอดรถให้มิเอกะลง และแบรนก็ได้ขอมิเอกะแต่งงาน ซึ่งเธอก็ตอบตกลง พร้อมกับทิ้งท้ายว่าหลังสงครามจบให้ตามหาเธอ และมิเอกะก็วิ่งเข้าป่าไป หลังจากนั้นแบรนก็กลับไปทำงานในออฟฟิศทหาร และแล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้รับพัสดุเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งแบรนก็จำได้ว่าเป็นของมิเอกะ เขาดีใจมาก เพราะนั่นหมายความว่าเธอสบายดี แบรนก็ได้ส่งข่าวนี้ไปบอกกับไคเซอร์ว่ามิเอกะปลอดภัยดี ตอนนี้ไคเซอร์ก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณที่คฤหาสน์ของเขา ซึ่งก่อนหน้านี้ไคเซอร์ได้ปฏิเสธข้อเสนอทั้งของนาซีและอังกฤษ เพราะเขาอยากจะพักและใช้เวลาอยู่กับภรรยาในบั้นปลายชีวิตของเขา ทางด้านของมิเอกะก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และได้ตั้งท้องลูกชายของแบรนด์แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบ